สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาแนะนำวิธีการหาร้านค้าที่เปิด Extra Com นะคะว่าเราจะดูยังไงว่าร้านไหนเปิด Extra Com สินค้าตัวไหนเปิด Extra Com บ้างนะคะเผื่อที่ว่าใครเป็น Shopee Live Idol มือใหม่เพิ่งเป็น Affiliate เพิ่งเป็น เค โอ แอล นะคะ แล้วอยากหาสินค้าไปลงถุงส้ม หรือว่าเราอยากจะแชร์ลิงก์สินค้าไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ เมื่อมีคนกดซื้อสินค้านะคะ แล้วคำสั่งซื้อสำเร็จเราจะได้รับค่าคอมใช่ไหมคะ แล้วเราจะหาร้านหาสินค้าที่เปิด Extra Com ได้ยังไงเนาะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะคะจะเป็นการหาร้านค้า Extra Com แบบเบื้องต้นก่อนเลย ให้เรานะคะมาที่แอป Shopee นะ เราก็มาที่หน้าแรกเลย แล้วเราก็เลื่อนลงมานะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าถ้าสินค้าไหนมี Extra Com เขาจะขึ้นป้าย Extra Com ให้เราเห็นแบบนี้เลย อันนี้เราก็จะรู้แล้วว่าสินค้าตรงนี้มี Extra Com นะคะ เราก็จะเลื่อนดูไป เรื่อยๆนะคะ อ่ะ อันนี้ก็มี Extra Com เราก็สามารถเลื่อนดูแบบนี้ได้ที่หน้าแรกของแอป Shopee เลยนะ อ่ะ สองอันนี้ก็มี Extra Com สมมุติว่าหมูสนใจสินค้าอันนี้ เราก็สามารถคลิกเข้าไปที่สินค้าเพื่อดูค่าคอมได้นะคะ จากนั้นอันนี้มันจะเป็นวิดีโอเนาะ ให้เราคลิกที่ชื่อสินค้าเลย เขาจะพาเรานะคะไปยังหน้ารายละเอียดสินค้าเนาะ แล้วเราก็มากดที่ลูกศรด้านบนค่ะ เขาก็จะขึ้นค่าคอมนะคะ เขาก็จะบอกเลยว่าเราจะได้รับค่าคอม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะโดยประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด บาท อันนี้คือค่าคอมที่เราจะได้รับสำหรับสินค้าชิ้นนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นเลย ถัดไปนะคะก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราเนี่ยจะเจอแต่สินค้าที่มี Extra Com แล้วเราก็จะเป็นคนเลือกเองเนาะว่าเราจะเอาสินค้าอันไหนไปลงถุงส้ม หรือว่าจะเอาสินค้าไหนไปแชร์นะคะ อ่ะ เราก็จะกลับมาที่หน้าแรกของแอป Shopee กันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปที่เมนูฉันนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่าง คลิกไปที่โปรแกรม Affiliate ตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ หน้าแรกของอันนี้ก็จะมีแต่สินค้าที่มี Extra Com เท่านั้นนะคะ พอเราเลื่อนลงมาเนี่ย เราก็จะเจอสินค้าที่มี Extra Com ทั้งหมด แล้วก็รวมถึงมีการบอกค่าคอมมิชชั่น ตรงนี้ทุกสินค้าหรือว่าเราจะได้รับค่าคอม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้เลย หรือถ้าเกิดว่าเรานะคะมีสินค้าในใจมีหมวดหมู่ในใจอยากค้นหาก็กดค้นหาที่ด้านบนนะคะ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลย สมมติว่าต้องการหมวดหมู่โลชั่น พิมพ์โลชั่น แล้วก็กดค้นหา เขาก็จะขึ้นหมวดหมู่โลชั่นที่ร้านให้ Extra Com นะคะ เราก็สามารถเลือกสินค้าตรงนี้ได้เลย แล้วเขาก็บอกค่าคอมเหมือนเดิมนะคะว่าสินค้าชิ้นนี้ให้ค่าคอม สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็เลือกสินค้า ไปลงถุงส้ม ไปโพสต์ ไปแชร์ได้เลยนะคะอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับวิธีการหาร้านค้าหรือว่าสินค้าที่เปิด Extra Comm เนาะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะสามารถเป็นประโยชน์ เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ได้อีกเช่นเคยนะคะ ถ้ามีอะไรดีๆมาแชร์ หมูจะมาทำคลิปให้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ